สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ นะครับ ก่อนไปเฮ็ดงาน สวัสดี FC น้องคำหล้า สวัสดี FC หมอลำเพชรลำเพลินครับ ครับ กะใกล้สิฮอดมื้อเปิดฤดูกาลของหมอลำนะครับผม เพชรลำเพลินแล้วนะครับผม กะยังเหลือเวลาซ้อมอีก 2 มื้อ 2 คืนเนาะครับเนาะ ก็คือคืนวันพฤหัสกับคืนวันศุกร์เนาะครับเนาะ มื้อวันเสาร์ก็จะถึงมื้อทำการเปิดฤดูกาลแล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เป็นวันพฤหัสนะครับผม ทางหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมก็จะมีการบวงสรวงใหญ่นะครับผมของวงนะครับผม ในเวลานะครับผม 9 นาฬิกา ก็คือ 9 โมงเช้าในมื้อนี้นะครับเนาะ แล้วก็สิมีปล่อยเพลงนะครับผมของพระเอกเต้พร้อมนะครับในมื้อนี้นะครับผม จั่งใดก็ฝากนะครับผม พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะครับผม เข้าไปซอยกดไลค์กดแชร์กันเนาะครับเนาะ สนับสนุนค่ายเพลงนะครับผมของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม สำหรับนะครับผม น้องคำหล้าเองนะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับผมก็ยังมีการฝึกซ้อมนะครับ ก็ยังมีการฝึกซ้อมอยู่คือเก่านะครับเนาะ แต่ว่าในมื้อวานนะครับเนาะ ก็มีอุปสรรคอยู่นะครับ สำหรับการฝึกซ้อมของวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม ซึ่งก็ฝนก็ตกเกือบหมดคืนแล้วครับ มื้อวานนี้นะครับเนาะ ฝนก็ตกเกือบหมดคืน ก็คือบ่ทันได้ขึ้นไปซ้อมบนเวทีใหญ่นะครับเนาะ ก็คือซ้อมอยู่ด้านล่างอยู่นะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้นะครับผมก็เป็นหน้าฝน แล้วก็มีพายุเข้านะครับเนาะ ก็เป็นอุปสรรคนะครับผมของหมอลำนะครับผม บ่ว่าจะเป็นวงใดนะครับเนาะ ถ้ามีฝนก็เฮ็ดให้เป็นอุปสรรคนะครับเนาะ การแสดงก็บ่ราบรื่น การฝึกซ้อมก็บ่ราบรื่นนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็หาวิธีการซ้อมจนได้นะครับเนาะ สำหรับน้องคำหล้าก็ยังมีการฝึกซ้อมคือเก่านะครับเนาะ การฝึกซ้อมคือเก่านะครับผม ก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่นะครับผม เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ 2 มื้อนะครับเนาะ เพื่อจะผลิตผลงานสู่สายตาแฟนคลับ FC ที่เพิ่นเฝ้าติดตามเนาะครับเนาะ คือแฟนคลับ FC เพิ่นก็บ่ได้คาดหวังนะครับว่าน้องคำหล้าต้องร้องดีร้องเก่งนะครับผม ต้องร้องดีกว่าผู้นั้น ร้องดีกว่าผู้นี้นะครับผม ต้องแข่งกับผู้นั้นผู้นี้นะครับผม อันนี้บ่แม่นนะครับเนาะ ก็คือแฟนคลับ FC เพิ่นก็คาดหวังนะครับผมว่าขอแค่ให้น้องคำหล้าได้มีการพัฒนาตัวเองขึ้นนะครับผม ก็คือแข่งได้ครับ แต่ว่าต้องแข่งกับตัวเองนะครับผม บ่แม่นแข่งกับผู้อื่นนะครับเนาะ ต้องแข่งกับตัวเอง ต้องเฮ็ดให้ดีกว่าเก่านะครับผม ให้ดีกว่าเก่านะครับผม ให้สมกับแฟนคลับ FC ที่เพิ่นติดตามนะครับผม ที่เพิ่นติดตามให้กำลังใจ ที่เพิ่นสนับสนุนนะครับเนาะ เพราะว่านะครับผม น้องคำหล้านี่ก็ยังมีแฟนคลับ FC นะครับผม ที่เป็นจุดแข็งอยู่นะครับผม ซึ่งแฟนคลับ FC นี่ก็ยังเหนียวแน่นนะครับผม บ่ว่าจะเป็นทางบ้านฮักเองก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็ยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่านะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผม ให้น้องคำหล้าในการเดินทางนะครับผม สู่สายงานทางด้านศิลป์นะครับผม ทางด้านการร้องการรำนะครับผม จั่งใดก็มีแฟนคลับ FC คอยสนับสนุนนะครับผม อยู่เสมอนะครับผม จั่งใดก็ต้องรอติดตามผลงานนะครับผมได้นะครับผม ในมื้อวันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะครับผม สำหรับผู้ใดนะครับผมที่บ่ทันได้ เข้ากลุ่มนะครับผม ก็สามารถนะครับผมทักเข้าไปที่เพจเพชรลำเพลินได้นะครับเนาะ เพื่อไปซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม เพื่อจะเข้าชมนะครับผมในกลุ่มปิดนะครับผม ในมื้อเปิดฤดูกาลนะครับ แต่นะครับผม สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับเนาะ ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้อยู่ที่หน้าเวทีเลยนะครับผม อยู่ที่บ้านแพงนะครับเนาะ เพื่อจะได้ชมสดๆ ทางด้านหน้าเวทีนะครับผม ก็จะเป็นการรับชมแบบสดๆ นะครับผม ก็จะได้อรรถรสในการรับชมกว่าเบิ่งผ่านการไลฟ์สดเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยู่ไกลหรือว่าผู้ใดมีโอกาสนะครับผม สะดวกนะครับผม ก็สามารถไปรับชมกันได้อยู่ที่หน้าเวทีนะครับเนาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนวงนะครับผม เพราะว่าเพิ่งจะเปิดฤดูกาลนะครับผม เป็นมื้อแรกนะครับผม การที่แสดงเห็นว่านะครับผม วงหมอลำสิเดินไปในทิศทางใดนะครับเนาะ ก็คือก็ต้องรอกำลังใจ กำลังสนับสนุนนะครับผม จากแฟนคลับ FC นะครับผม ว่าสิเข้าไปสนับสนุนกันหลายปานใดนะครับเนาะ กะหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม กะเปิดมาได้ นี่ก็เป็นฤดูก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 แล้วนะครับผม แล้วก็มีแฟนคลับ FC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนาะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับผม แล้วก็โชคดีนะครับผมที่ปีนี้นะครับผม มีทางน้องคำหล้านะครับผม เข้ามาซอยสร้าง เข้ามาซอยเติมกระแสนะครับผม ให้วงนะครับผมมีกระแสเพิ่มขึ้นนะครับผม ถึงกระแสก็อาจจะบ่ได้แรงดังเปรี้ยงป้างนะครับผม แต่ว่านะครับผม เรื่องกระแสมันดีกว่าเก่าแน่นอนนะครับผม มันดีกว่าเก่าแน่นอน ดีกว่าตอนที่บ่ทันได้มีน้องคำหล้าเข้ามาเนาะครับเนาะ ตั้งแต่มีน้องคำหล้าเข้ามาก็เฮ็ดให้มีกระแสเพิ่มขึ้นนะครับผม คนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับผม คนให้ความสนใจมากขึ้น คนยูทูบเบอร์ต่างๆ เข้ามาเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับวงหมอลำมากขึ้น ก็เฮ็ดให้มันกระจายข่าวได้เร็วขึ้นนะครับผม เฮ็ดให้ผู้ที่บ่เคยเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งนะครับผม ผู้บ่เคยติดตามก็เข้ามาติดตามนะครับผม ก็เลยเฮ็ดให้หมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม เป็นที่นะครับผม เป็นที่จับตามองของ FC แฟนคลับหลายๆ กลุ่มนะครับผม ถึงบ่แม่น FC บางคนเพิ่นก็เฝ้ามองอยู่แล้วครับเนาะ เพราะว่าเป็นหมอลำน้องใหม่นะครับผม ว่าสิเฮ็ดผลงานได้ดีกว่าเก่าบ่นะครับเนาะ อันนี้ก็ แฟนคลับ FC หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับผม เพิ่นก็รอติดตามผลงานอยู่นะครับเนาะ จั่งใดก็ต้องรอชมกันนะครับผม ในวันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่องหนุ่มอุบล ชาแนล ไว้นำแหน่เด้อครับ จั่งใดถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำกะสิมาเว้าสู่กันฟังอีกคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานแล้วเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ